ยังไม่กล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ ยังไม่กล้าที่จะเปิดใจให้กับใคร เพราะว่ารอเขาเผื่อว่าเขาจะกลับมา ถ้าคุณกำลังอยู่ในสถานการณ์ความรู้สึกแบบนี้อยู่ เรามาดูกันนะคะว่าเขาจะกลับมาไหมไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ คำทำนายเป็นพลังงานรวมนะ ไม่ใช่เป็นการดูดวงส่วนตัวนะคะ เพราะฉะนั้นคำทำนายไม่สามารถที่จะตรงกับทุกท่านได้นะ เรามาดูกันนะคะว่าไพ่อยากบอกอะไรกับคุณ เราจะมาดูสถานการณ์ของเขาคนนั้นก่อนนะคะ ว่าสถานการณ์ของเขาคนนั้นน่ะ คนที่คุณรอน่ะ ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง ได้ไพ่ The Chariot ได้ไพ่หนึ่งไม้นะ ได้ไพ่แปดเหรียญค่ะ ได้ไพ่หนึ่งเหรียญ ได้ไพ่ Wheel of Fortune แล้วก็ได้ไพ่สี่ไม้นะ ดูเหมือนว่าเขาได้เริ่มต้นคนใหม่ไปแล้ว ได้เริ่มต้นกับคนใหม่ไปแล้ว ความรักครั้งใหม่ ความสัมพันธ์ใหม่ๆของเขา นะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าในความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคนใหม่ของเขาเนี่ย เขาค่อนข้างที่จะจริงจัง แล้วก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ และดูเหมือนว่าเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคนคนนั้นน่ะ มีการพัฒนาไปในทิศทางที่ค่อนข้างจะดี นะคะ ในความรู้สึกของเขาเหมือนกับว่าเขาได้เจอคนที่ใช่ ได้เจอคนที่ถูกใจสำหรับเขานะ ในความรู้สึกของเขาที่มีต่อเราในตอนนี้แทบจะไม่มีอะไรหลงเหลือ ที่เป็นความทรงจำเกี่ยวกับเราอยู่ในความรู้สึกเขาอีกเลย นะคะ เรียกว่าใจเขาเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้ว ความรู้สึกของเขาที่เคยมีต่อเราในตอนนี้มันก็เหมือนกับคนไม่เคย เหมือนกับคนไม่เคยรู้จักกันไปแล้วอะเหมือนกับว่าเขาไม่เคยรู้จักเรามาก่อน ไม่เคยมีเรามาก่อนในชีวิตเขาเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขากำลังมีความสุขกับคนใหม่ของเขาอยู่นะ คราวนี้เรามาดูกันนะคะว่าแล้วไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ถ้าคุณ move on ได้ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณ ได้ไพ่ The Empress คุณเป็นคนที่มีคุณค่าในตัวเองนะคะ คุณเป็นคนที่ดูสง่างาม เป็นคนที่ดูมีเสน่ห์ แล้วก็เป็นคนที่ดูดีมากๆ ถ้าคุณจะเปิดใจจริงๆเนี่ยนะคะ ไม่ยากเลย เพราะว่าตัวคุณนะคะ คุณเป็นคนที่ดูดีอย่างที่บอกเลย การที่คุณจะเปิดใจรับรองว่าคุณจะได้เจอคนใหม่ที่เขาเข้ามาพร้อมที่จะจริงจังและจริงใจกับคุณแน่นอน ไพ่สวยมากนะคะ ได้ไพ่คิงเหรียญเลย ความรักครั้งใหม่ของคุณ คนใหม่ของคุณ ถ้าคุณจะเปิดใจ คุณจะได้พบเจอความรักที่ดีกว่าเดิม คนที่เขาชัดเจนใส่ใจห่วงใยนะคะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ เขาจะทำทุกอย่างนะคะ เพื่อให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นไปในทิศทางที่ดีด้วยนะคะ เรียกว่าได้เจอคนดี ได้เจอความรักที่มั่นคง แล้วก็ได้ไพ่ Justice นะคะ ได้ไพ่อัศวินดาบ แล้วก็ได้ไพ่ High Priestess ไพ่บอกว่าคุณควรที่จะ move on ได้แล้วนะคะ ถ้าคุณ move on ได้หรือในวันที่คุณ move on ได้ในวันที่คุณตัดใจได้ในวันที่คุณไม่รอเขาแล้ววันนั้นจะเป็นวันที่ชีวิตคุณจะสดใสสวยงามมากคุณจะได้พบเจอกับอะไรดีๆเข้ามาเยอะมากนะคะโดยเฉพาะเรื่องราวความรักกับคนใหม่ของคุณนะคะเขาคนนี้เป็นคนที่มีความรักที่ชัดเจนและจริงจังมอบให้กับคุณนะคะคุณพร้อมหรือยังเท่านั้นเอง